เกิดเหตุสลดหนูน้อยไร้เดียงสาวัยสามขวบเดินตามหายายที่ออกไปเก็บเห็ดในป่าพลัดตกสระน้ำเสียชีวิต โดยเหตุสลดดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อตอนมืดเมื่อเวลา หกนาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ สิบหก พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ภายในสระน้ำกลางสวนผลไม้หมู่เก้า ตำบลวังกระแจะ อำเภอมะขาม จังหวัดจันทบุรี กำลังเจ้าหน้าที่กู้ภัยสมาคมสว่างกตัญญูธรรมสถานจันทบุรีช่วยกันนำศพเด็กชายพิมเดชบัวสายอายุสามปีอยู่บ้านเลขที่สองหมู่เก้าตำบลวังแซมอำเภอมะขามจังหวัดจันทบุรีออกจากสถานที่เกิดเหตุข้ามมาตามคันนาอย่างทุลักทุเลเพื่อนำมาขึ้นรถของเจ้าหน้าที่กู้ภัยก่อนนำศพไปให้แพทย์เวรโรงพยาบาลมะขามจังหวัดจันทบุรีทำการตรวจชันสูตรภายหลังจากที่เด็กชายพิมเดชประสบเหตุเดินพลัดตกลงไปในสระน้ำแล้วจมน้ำเสียชีวิตขณะเดินออกตามหายายที่ไปเก็บเห็ดในป่าข้างบ้านซึ่งจากผลการชันสูตรศพของแพทย์ระบุเด็กจมน้ำเสียชีวิตมาประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง มีบาดแผลถลอกบริเวณตามขาที่น่าจะเกิดจากการกระแทกก้อนหินริมสระน้ำจากการสอบสวนของพันตำรวจโทสุรเจตบัวหลวงสารวัตรเวรประจำสถานีตำรวจภูธรมะขามนางภูวัยห้าสิบสี่ปียายของเด็กให้การว่าก่อนเกิดเหตุเมื่อเวลาประมาณตีห้าได้ออกไปเก็บเห็ดในป่าที่อยู่ห่างจากบ้านประมาณร้อยเมตรโดยปล่อยให้เด็กชายพิมเดชไปนอนหลับอยู่ในบ้านตามลำพังจนเมื่อกลับมาบ้านก็ไม่พบเห็นหลานชายจึงได้ไปตามหานายพิรมบัวสายอายุสามสิบหกปีพ่อของเด็กชายพิมเดชที่รับจ้างเก็บเงาะในสวนใกล้ๆกันตลอดจนเพื่อนบ้านช่วยกันออกตามหาจนมาพบรอยลื่นไถลอยู่ริมสระ นายพิรมจึงได้ลงไปงมหาก็พบร่างของเด็กชายพิมเดชจมอยู่ใต้ขอนไม้ริมสระน้ำดังกล่าวหลังจากฟังผลการตรวจชันสูตรของแพทย์เวร ทางญาติของเด็กชายพิมเดชไม่ติดใจในการเสียชีวิตทางพันตำรวจโทสุรเจตบัวหลวงสารวัตรเวรเจ้าของคดีจึงได้ให้ทางญาติประสานเจ้าหน้าที่กู้ภัยนำศพผู้เสียชีวิตกลับไปบำเพ็ญกุศลตามพิธีทางศาสนา